สำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงพระอนาคามีมัตตต่อไปเมื่อคือนนี้ได้พูดถึงพระอนาคามีมัตก,ก็เริ่มต้นได้นิดน้อยก็จบวันนี้ขอพูดต่อสำหรับอน,นาคามีมัตตนี้ก็มีอาการฝึกในการตัดกรรมฉันทะ กับตัดพยายามบาตหรือปฏิฆะเรียกความโกรธความพยาบามบให้หมดสิ้นไปเวลาในการเจริญอารมณ์ให้เข้าถึงพ้านนาคามีผลหรือว่าก้นาคามีมรรคก็จำที่ต้องรวบรวมกำลังสมาธิจิตให้มีความแก่กล้ามีความทรงตัวมีความเข้มแข็งแต่ถ้าเราจะกล่าวกันไปว่าถ้าปฏิบัติมานามดับ กว่าจะถึงพระสิทธาคามีอาน,นาสมาธิมันก็เริ่มเข้มแข็งแล้วหรือว่าเพราะว่าเราก็ปฏิบัติมาตาบันดับหมายถึงว่าการที่เป็นพระสิทธาคามีได้นั้นก็ต้องระง,งับบันเท่าความโลภบันเท่าความโกรธบันเท่าความหลง นี่การบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงได้ก็เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงยังมีอยู่เสียเรียนน้อยเพียงีนีม่มาถึงพระอนาคามีตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีผลก็ไม่จบกเริวานอนาคามีมัรคแปลว่าการเดินทางเข้าไปถึงพระอนาคามีผล ส่วนส,สำคัญอันดับแรกเราจะต้องรวบรวมกำลังสมาธิให้หนักควบก,กับอารมณ์ของวิปัสสนาญาณคืออริยสัจ์นั่องแก่พิจารณาร่างกายเรื้อก,กายกระตายะติพทเจพิจารณาดูร่างกายประกอบด้วยการสามิบสองมีผมขนเล็บปันหนังเนื้อ ตับไตไส้กอดอุจาระัสสาวะอาหารใหม่อายาเก่าน้ำเลือดตําเหลืองน้ำหนองเสมหะน้ำลายเป็นต้นที่เจรนาดูตามความเป็นจริงในด้านสมถะภาวนาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกรปรกหรือมันมสะอาด ไม่ใช่ไปนั่งท่องเกศาโลมานคาทันตาตะจูตะจทันตานคาลมาเกศาอันนี้มันเป็นตัวทำให้จิตเนสมาที่เฉยๆไม่ใช่ตัวตัดก็มาถ่ายกองนี้กายขตานุสติก็ดีทั้านุสติทั้งหกทั้งสิบประการก็ดีอาสุภกรรมฐานนั้นสิบประการก็ดีเป็นกรรมฐานพิจารณา ไม่ใช่มานั่งภาวนาเป็นนกแก้วนกะขุนทองทำจิตให้ทรงอารมณ์ว่ามันมีสภาพเป็นอย่างนั้นตามความจริง <c oughs> คำว่าทรงชาในที่นี้ก็หมายความว่าเห็นว่าร่างกายทั้งหมดมันสกปร,รกให้ความรู้สึกว่าสกปร,รกนี้ให้มันทรงอยู่ตลอดเวลา เวลาหลับตาพิจารณาเวลาลืมตาเวลาเดินไปเดินมาทำอะไรอยู่ให้จิตมันจับอารมณ์นี้จนชินอารมณ์ไม่คลายไปจากจิตเห็นสัตว์เห็นคนเห็นวัตถุไม่มีอะไรสวยเพราะทุกอย่างมันสกปรกหมดหาสะอาดไม่ได้ดอกไม้ที่สะพรั่งอยู่ในป่า ไ,ได้สวนมันมีความสีสวยสดงดงามแต่เขาไยใกล้จะรู้ว่ามันมีฝุ่นมีละอองแตกเพืลิอนอยู่ด้วยเกาะอ,อยู่ด้วยมันสกปรกคนและสัตว์มีสภาวะต่างๆเต็มไปด้วความสกปรกตัวสกปรกนี้ไม่ต้องอธิบายมาก เพราะมันรู้อยู่แล้วถ้าเราไม่รู้มันก็ระยำเต็มทีไม่ใช่เดี่ยว่โง่ของไม่เห็นอยู่กับตัวของเราเองอะไรบ้างที่เราต้องชำระร่างมันอะไรบ้างที่เราต้องเกียดในร่างกายของเราที่มันอยู่ในร่างกายของเราเราทําไม่รู้ไม่เห็นแต่มันลหลั่งไหลออกมาแล้วเรังเกียดชื่อวุจาาะปัสสาวะน้ำลายเหงื่อไ้เป็นต้น หรือว่าน้าเลือดน้าเหลืองน้าหนองถ้ามาันหลั่งไหลออกมาเรารังเกียจว่ามันสปกปรกนี่สภาพอย่างนี้เรามองเห็นชัดอยู่แล้วนอกจากคือทําว่าจะเป็นเพียงว่าเราไม่สนใจจริงจะไม่เห็นว่ามันสปกปรกคำว่าสนใจนี้ไม่ได้สนใจในกรณีพิเศษ สนใจให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงให้การแสวงหาของจริงนี้ไม่ต้องใช้ปัญญาอะไรมากแค่สัญญามันก็ใช้ได้กุญแจรที่ถ่ายออกมาสะอาดทั้งสกปรกก็รู้ปัสสาวะที่ถ่ายออกมาสะอาดทั้งสกปรกก็รู้น้วลายอยู่ในปากอมได้บนหมามือไม่กล้าแตะสะอาดทั้งสกปรกก็รู้ ร่างกายทั้งตัวเมื่อใครแล้วมามาสาบทั้งศสกสก็รู้ในเมื่อรู้แล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่สนใจมันก็เป็นวิสัยของสัตว์ในอบายาภูเพราะอะไรก็ไม่หมดกิเลสไม่หมดตัณหามีแต่ความทุกข์ตลอดกาล นิ่นเนืน่องพิจรารณากายยกตานุปตธิโพวกอาสุสัญญาอาสุสัญญาและสุภกรรมฐานนี่มันอันเดียวกันอาสุสัญญาาประวัาิจำได้ว่ามันสกรปรกอย่ตลอดเวลาทุกชิ้นทุกส่วนทุกต่อตารางเส้นของร่างกายไม่มีจุดไหนที่มีความสะอาด มันมีแต่ความสุขปรกโสมมมอยู่ตลอดเวลาหาจุดสะอาดจริงๆไม่ได้อันนี้มันเป็นเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆนีนั่งคิดนั่งพิจารณาคร้ควรพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ไปแกล้งเห็นใช้สัญญาความจำมันต้องจำจำได้ สภาวะที่เป็นคนจะจำมีเยอะไม่ต้องไปนนั่งหาไล่เดียมันมันเป็นของจริงนี่การเจริญกายกตันสติการ,ร,การ,รกสุขสัญญาและสุรันฐายเข,ญญขาเจริญแบบนี้นนด,ด้วยขณะใดที่ยังรู้สึกตัวอยู่เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งของร่างกายและวัตถุทั้งหมดมันสุขปรก ถ้ารมรงอย่างนี้แล้วเห็นว่าร่างกายเราสปกปรกร่างกายคนอื่นสปกปรกร่างกายสปกปรกสัตว์สกปรกวัตถุธาตุต่างๆในโลกไม่มีอะไรสะอาดสกปรกทั้งหมดเรานั่งนึกทีว่าอะไรสะอาดบอกขึ้นอย่างนี่มีอะไรบ้างที่มันสะอาดสะอาดที่ไม่ต้องชำระล้างเช็ดล้างมันมีไหม มันไม่มีมันไม่ได้สิ่งสกปรกทั้งหมดนี่เราต้องการความสะอาดแ้าเราต้องการความสกปรกที่เรามีความรักเรามีความปรารถนาเรามีความต้องการเนื้อแท้จริงๆเราต้องการของสะอาดถ้่เรต้องการของสกปรกแต่แต่ว่าเราก็พบกับสิ่งสกปรกเข้าเราต้องการไหม ถ้าอารมณ์จิตของเราต้องการก็ก็นำม,มาสักหน่อยได้ไหมนะว่าเองอยากเป็นสัตว์นรกหรือยังไงได้อยากเป็นเปรตได้อยากเป็นสุสุรกายได้อยากเป็นสัตว์ปีศัจเพราะว่าอารมณ์อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์ของพระอรียเจ้าเป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมิมีสัญญา จำได้มีความจำแต่ว่าไม่สร้างความจำให้เกิดมีตาทำเหมือนว่าไม่มีตามีหูทำเหมือนว่าไม่มีหูมีจิตสำหรับจะคิดจะจำมันต้องไม่รู้จักคิดไม่รู้จักจำอาการอย่างนี้มันไม่ใช่อาการของคนหรือว่าไม่ใช่อาการของเทวดาหรือผมหรือว่าไม่ใช่อาการของ,งกะรอริยเจ้า มันเป็นอารมณ์หรือว,ว่าเป็นากายของสัตว์นรกหรือว,ว่าเปรตอาสุรกายสติรฉานถามใจมันว่าพอใจที่จะลงนรกไหมที่ยังมัวเมายอยู่ในโลกกายของคนหรสัตว์ความมัวเมายอย่างนี้มันเป็นตัณหาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เป็นปัจจัยเกิดความทางความยึดมันม่นถือมั่น เมื่อยึดมัน่นที่มัน่ารางกายเป็นเราเป็นของาเราขอสกปรกเห็นว่าสะอาดของไม่สวยเห็นว่าสวยของที่มีสภาพทีส่สดสมเป็นปกติมองไม่มองเห็นต่างความเป็นจริงทีม่มันมันทรงตัวอาการอย่างนี้มันเป็นสภาวะของจิตที่จะต้องตกไปในลา,ายภูมิเพราะว่าไม่มีความผ่องใสของจิต ้าหลงอยู่ในรูปอย่างนี้ของเลวเห็นว่าเป็นของดีของสกปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดจิตมันก็เศร้าหมองจิตเศร้าหมองไปไหนพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเตสังลิิเททุกขกิจปฏิกันขาเมื่อลมจิตเศร้าหมองตายแล้วก็ไปอาบายภูมิทำไมจึงว่าเศร้าหมองเพราะว่าเราคิดว่ามันดีเนี่ย เวลาใหม่ๆมันก็ผ่องใสสดสวยงดงามแต่ว่าทั้งๆที่ทมันผ่องใสยอยู่นั่นแหละมันก็สแสดงการสกปรกอยู่ตลอดเวลาหาอะไรดีไม่ได้แต่เราไม่มองที่ไม่ใช้ปัญญาพิจารณาอศัยอะไรเป็นสำคัญความโง่ไม่ใช่โง่อย่างเดียวบ้าด,ด้วย ราะว่าคนโง่มันก็มีพอใช้ปัญญาก็พอมีปัญญาเป็นเครื่องคิดก็มีสัญญาเป็นความจำคนโง่นี่ยมันไม่โง่ทั้งหมดมันโง่แต่บางอย่างเท่านั้นคือสิ่งที่ลับมีความละเอียดคนโง่อาจจะคิดไม่ถึงแต่ว่าร่างกายของคนเราสกปรกมันเป็นของไม่อยากที่คนโง่จะอมองมองเห็นได้น่าสกปรก แล้วเราติดใจว่ามันสะอาดนี่ไม่ใช่โง่คนโง่ไปคนบ้าเพราะว่าไอ้ของสกปรปกว่าสะอาดแี่มันคนโง่เขาไม่พูดคนบ้าเท่านั้นถึงจะพูดถ้าอารมณ์เรามีความบ้าไร้สติสมัญญะไม่มองหาตามความเป็นจริงเราก็จงถามมันว่าไปไหนใจมันเศร้าหมองมันก็ยอมยึดถือ เวลามันสุดทรงเข้ามาจริงเราเสียดายเสียใจเวลาจะพังจะสลายตัวเราเสียดายเสียใจไม่อยากมัพังสลายตัวในกฎธรรมดาของร่างกายมันมีความเกิดขึ้เ็นเบื้องต้นมีความแปรผปันเป็นธรรมดามีการสลายตัวเป็นอันดับสุดนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายแต่ว่าคนบ้านรืมิวควาทานยึดมัน่นแบบร่างกายมันจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีความเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลาจะต้องไม่มีการสุดโทรมจะต้องสะอาดตลอดเวลาแต่ความจริงมันสกปรกนี่มันจะทรงตัวได้ไหมมันก็ทรงไม่ได้ม้นขึ้นไปหาความเสื่อมพอเสื่อมกับแก่ขึ้นมาเกิดไม่สมบายใจเอนี่เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นไปเกิดกุ้นงานหูฝาตาฟางกำลังไม่ดี ความจำเสื่อมเลือดร้อนเพราะไม่ยอมรับนะัผิวมันจะแก่นักเข้านักเข้าเป็นแก่นานๆเข้าอาการชีวิเกิดขึ้นเอาแก่ไม่เป็นไรขอ,อ่าให้ตายก็แล้วกันนี่ยังจะทวงตอบอีกร่างกายมันจะทรงได้ไหมกฎธรรมดาก็มันจะต้องตายแล้วทำไมจะไปห้ามมันห้ามก็ห้ามาไม่ได้นี่คนดีแล้ว่าคนโง่เขาไม่คิดอย่างนี้ คนที่คิดแบบนี้คนบ้าเท่านั้นบ้ากินเลสบ้าทันหาบ้าอุตตาบ้าทานบ้าอกุศลหรือบ้าทําในความที่ไม่ดีอกุศลหรือว่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่ตรงตามความเป็นจริจงนี่พูดแบบนี้ก็พูดแบบว่าพระพุทธเจ้าบอกอัตนาโจทย์ยตานังจึงกล่าวโทษโจย์ความชั่วของตัวไว้เสมอ นี่จำก็ไม่นะอย่าให้มีอะไรมันพลาดกันอีกนี่พูดกันทั้งปีนะพาสิบทนี้มองแต่ตัวไม่ต้องมองชาวบ้านให้รู้กฎรู้ระเบียบว่าเราเป็นอะไรเราเป็นสมณะแปล่าผู้สงบถ้าจุนจานมันก็ไม่ใช่สมณะเราเป็นเป็นสัตว์นาบายูมูเราเป็นพระแปลาผู้เผยสด จิตเลว็ววาจาเรวใจเร็วมันก็ไม่เสจพระเป็นสัตว์นาบ้านในในรกนอนนีสติสมัมปัญญายของเรามีพิจารณาหาความจริงว่าไอ้น,นี่มันร่างกายมันมนสกปร,รกเป็นสมถะพอคิดว่านอกจากจะสกปร,รกแล้วมันไม่มีการทรงตัวถ้าเป็นคนก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงมันไม่เชียง เอาอกเอาใจมันทุกอย่างมันต้องการเปรี้ยวต้องการเค็มต้องการหวานต้องการเย็นต้องการอุ่นต้องการเครื่องแต่งกายสวยสดงดงามหาให้มันทุกอย่างอยากจะอยู่บ้านแบบไหนจะนอนแบบไหนจะกินแบบไหนบริหารกายแบบไหนหาให้มันทุกอย่างขอไม่ให้มันแก่ขอไม่ให้มันตายขอไม่ให้มันป่วยมันยอมรับสักทีไหม มันเชื่อเราหรือเปล่าก็เปล่าไม่มีอะไรที่มันจะเชื่อเรานี่เป็นน้ำว่าถ้าอีร่างกายที่มันมันเป็นเพื่อนที่รักของเราเราก็คบไม่ได้ตองเลยคบมานานแล้วอันนี้ถ้าร่างากายนี้แหละเราควรจะคบมันต่อไปไหมมันมีอะไรบ้างในสภาในคุณสมบัติหรือว่าสภาวะของมันหนึ่ง เห็นว่าโศกปรกเป็นปกติสองเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ทุกตัวไหนทุกาต้องเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาสามเลี้ยงแล้วมันก็ไม่จำให้มันส่งตัวมันก็ไม่ส่งตัวมันมีการสลายตัวเปในที่สุด นิพิจารณาหาความสงบกงจนกระทั่งเกิดนิพพายายนต้องทําให้ถึงนะไม่ใช่จะมานั่งฟังเฉยๆคำว่าน,นิพพายาน,นี้นีความเบื่อนหน่ายเห็นไ่มร่างกายสงบร่างกายเราร่างกายใครคนอื่นเหมือนกันหมดยาวตาไปติดทีร่รืองอ่างคอนยาวตาไปติดเงแค่ผิวหนัง ตามองไปเจออ,พอ,อาพร้เครื่องประดับผ้าพ่ลนบสบายด้วยถ้าผิวหนังใจนึกล้วงเข้าไปภายในของร่างกายมองเข้าไปหาความจริงว่ามันสะอาดและสกปรกไปเห็นคนเห็นสัตว์นึกแบบนี้แล้วก็นึกถึงตัวเองด้วยว่ามันมีสภาพย็งไงเมื่อจิตใจทรงเห็นเห็นว่ามันมีสภาพสปปกปรกป็นปกติเห็นคนเหมือนกับถุงอุจาระเคลื่อนที่ นี่ม่นต้องมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่ไปนั่งภาวนากันนั่งพิจารณากินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่ไปเอาเวลานั่งหล,ลับตานั่งหลับตานี่ถ้าอารมณ์ปกติมันไม่ทรงตามนี้ไปหลับตาม,มันก็ไม่ได้อะไรหลับทรงเด็ชเดี๋ยวคิดหน่อยคิดนี่พลานไปหมด มันถึงได้สร้างความยุ่งสร้างความเดือดร้อนนี้ถ้าดีกันสมดคิดอย่างนี้สมดควบคุมกําลังใจของตัวเองทั้งหมดมันไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอนอะไรกันมันมีแต่คนดีทั้งหมดไอ้ที่เลวนั้นแสดงว่าไม่มีไม่มีนิสัยความความเป็นคนมันมีนิสัยเป็นสัตว์นรกเป็นประจำ ี่เมื่อคิดเป็นจุดนี้แล้วเราก็นำมีปรสนานยานตัวต้องกเข้ามาใช้ว่าไอ้ความอยากมีร่างกายเราอยากได้ร่างกายของคนอื่นมาประคับประคองการทะนุถนอมร่างกายนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขละเป็นปัจจัยของความทุกข์มันสุขกับทุกข์ด้วยมันทุกข์ด้วยหันกข้ไปจับสกายะเจกายสกายะทิฏฐิตัวนี้ตั้งพวกกันเลย ท่าสมถะวิปัสนาตรงกกท่านบอกแล้วนี่ว่าพระอนาคามีต้องมีอาทิจิตสิกขาอาทิจิตสิกขาคืออารมณ์เป็นฌานทรงอารมณ์เห็นสภาวะอย่างนี้ตามความเป็นอยู่จริงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เวลานั่งหลับตาตเวลานั่งหลับตาไม่ได้ผลอะไรทรงจิตยว่าร่างกายคนและสัตว์สุขภพเห็นตามความเป็นจริงไม่เห็นนึกทรงเดช แล้วก็มาเจรณาตามสภาวะของปัสนาย,ยานมารื่อร่างกายเราก็ดีร่างกายคนด้วยเองก็ดีมันสุขรปรกน่ารังเกียจรังเกียรสมัช่นารังเกียจติเเกียรติแจริงๆอารมณ์การมาชันทา้าถูกกดลงไปด้วย,น,น,ายาออนายของสมถะภาวนาเมื่อน่ายไม่มีความรู้สิกรักในเพศแต่ระวังตัวน,นี้มันยังไม่ถึงขั้น มันโผล่ขึ้นมาได้ตอนนี้ก็ประหัดประหารเรื่อน้าคุนปัสนาอย่างคือกาสกายโยติถิ่นว่าร่างกายนี้นอกจากสกปรกแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรามันเป็นเพียงธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่แสนจะสกปรกแล้วไม่มีการทรงตัว มันมีการเกิดขึ้นในเบื้องตน้นนล้วมีความเสี่ยงเป็นทำกลางมีการสลายตัวไปในสุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกอย่างไม่ได้เคยน้อมความสุขมาให้ใจเราเลยเมื่อมีร่างกายตั้งแต่เกิดถึงวันตายหาความสุขหนึ่งวินาทีไม่ได้มันสร้างสรรค์แต่ความทุกข์ตลอดเวลาฉะนั้นนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ต้องการร่างกายแบบนี้อีก จะไม่มัวเมาร่างกายอย่างนี้ต่อไปอาการใดๆที่จะเพิ่งเกิดขึ้นกับร่างกายเราถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะไม่ทาจิตหวัดวันจักรอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่จะเพิ่งเกิดกับร่างกายถึงมันกระทบอารมณ์ใจรอยมันไปตามสภาพเจ็บป่วยรักษาเพื่อการบรรเทาเวทนามันหายก็หายมันจะตายก็ช่างมันเป็นเรื่องของมัน นี่เป็นว่าถ้าจิตสอ,อาการอย่างนี้ได้ไม,กกมันจะแก่ก็ช่างมันจะป่วยก็ช่างมันจะตายก็ช่างมันจะเป็นลมเป็นแล้งมียากินก็กินไม่มียากินก็นอนไม่ช่วยใช้ช่างมันไม่สนใจกับมันอีกอย่างนี้ท่านเรียกว่าสังขารเปขายานแล้วทรงอย่างนี้ให้ได้ดึกขาด โดยไม่มีการกำเริบก,กลับมาพอใจในรูปสมนม้มพันธ์ของเราหรองเขาต่อไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าข้านาคามีมรรคเบื้องตนยังไม่หมดมรรคเป็นค้านาคามีมรรคเบื้องตนคือตัดก,การมาชันท้าได้ด้วยอาการอย่างนี้ในอย่างนี้ที่พูดไว้แล้วจะไปวางทิ้งกันนะพูดให้ปฏิบัติกันอย่าไปรุ่มรามเขาถ้ารุ่มรามเขามันจะไม่มีโทษแต่ปัจจุบัน อเวจีนีที่เป็นที่ไปสำหรับเราอาต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปติยาสายจงกว่าจะดีสัญญาณบอกหเวลา